มหินนะครับ เห็นไหม คือ ผมว่าน่าน่าจะไม่ใช่วัดนะครับ น่าจะ เป็นแค่พระท่านนะครับ ขึ้นมาสร้างสถานที่แห่งนี้เพื่อปฏิบัติธรรมนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ของ ที่เราพบเจอพระพุทธรูปนะครับ ก็จะ เหลือแค่ ร่องรอยนะครับ ของใต้เพิงถ้ำนะครับ สวัสดีครับ ผมเต้พาเที่ยวป่านะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ มีแผนนะครับว่าจะพาทุกคนนะครับ ไป สำรวจดูนะครับ เป็นเห็นชาวบ้านที่ขึ้นมาหาของป่านะครับ บอกว่านะครับ เป็นสถานที่ที่ จะว่าเป็นวัดก็ไม่เชิงนะครับ เห็นบอกว่ามีพระพุทธรูปนะครับ ผมแล้วก็มีผ้าเหลืองพระแล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้นะครับจำนวนมากนะครับ ผมซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะไปสำรวจดูนะครับว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ เคยเป็นวัดมาก่อนหรือเปล่านะครับ แล้วทำไมนะครับ ถึงไม่มีพระอาศัยอยู่แล้วนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปค้นหาความจริงกันด้วยกันนะครับ ผม ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ บริเวณตีนเขาแล้วนะครับ ผมก็เดินเท้าขึ้นมาสักระยะหนึ่งนะครับ ผมก็ออกแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้เพราะว่าช่วงนี้ฤดูหน้าร้อนนะครับ ผมถ้าเรามาตอนเที่ยงนะครับ เราอาจจะ ร้อนมากแล้วก็เสี่ยงต่อฮีทสโตรกนะครับ ผมไปวันนี้เราเดินทางกันเลยดีกว่าครับ ก็จะเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านนะครับ ขึ้นมาหาของป่านะครับ ก็พื้นที่เขาบริเวณนี้ก็คือสูงชันอยู่พอสมควรนะครับ ก็เป็นป่าเต็งรังนะครับผม แต่ที่ผมพบเลยด้านหน้าของเรานะ จะเป็นคล้ายๆกับ ไอ้กลุ่มก้อนหินนะครับ เล็กใหญ่เต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นคล้ายๆกับเขาว่านะครับ บริเวณนี้นะครับ จะเป็น แหล่งหินนะครับ มากกว่า สองพัน ปีนะครับ อยู่บริเวณด้านล่างที่ผมขึ้นมานะครับ เพราะว่าพบจำนวนเศษซากหินนะครับ ดึกดำบรรพ์นะครับ ที่อายุนะครับ มากกว่าพันปีนะครับ สมัยแต่ก่อนนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ข้างบนของเรานะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นหินก้อนใหญ่นะครับ แล้วก็มีตรงกลางนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเราก็จะเป็น หินก้อนใหญ่นะครับ ผม น่าจะอยู่สุดแล้วนะครับ บริเวณนี้นะ โอ้ พอเราขึ้นมาฝั่งด้านนี้นะครับเห็นไหม เหมือนกับว่าเรามาอยู่ในที่ไหนสักแห่งนะครับซึ่ง ซึ่งนะครับจะเป็น กลุ่มหินนะครับเห็นไหม คือ ผมว่าน่าน่าจะไม่ใช่วัดนะครับน่าจะ เป็นแค่พระท่านนะครับ ขึ้นมาสร้างสถานที่แห่งนี้เพื่อปฏิบัติธรรมนะครับ เพราะว่าสำนักสงฆ์ก็น่าจะไม่ใช่นะครับบริเวณนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาดูฝั่งด้านซ้ายมือเรานะครับ ก้อนหินคือก้อนใหญ่มากเลยนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับจะพบเป็นนะครับกระโถนนะครับ ก็ โอ้ นี่ครับ ก็นะครับมี ข้าวของเครื่องใช้นะครับเป็นถ้วยชามนะครับผม อยู่บริเวณนี้นะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น ทางเดินนะครับฝั่งด้านนี้นะ โอ้ ฝั่งด้านนี้ก็คือมี พระพุทธรูปนะครับ โอ้นี่ครับ ประดิษฐานอยู่นะครับ แล้วก็มีอะไรนะครับจะเป็น คล้ายๆกับ อาสนะนะครับ น่าจะพระท่านน่าจะปฏิบัติธรรมอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ฝั่งด้านหน้าของเรานะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ หลายองค์เลยนะครับผมแล้วก็มีองค์ใหญ่นะครับเป็นพระประธานนะครับ แล้วก็มีรูปถ่ายน่าจะเป็นพระท่านที่ เคยมาปฏิบัติธรรมอยู่บริเวณพื้นที่แห่งนี้นะครับผม ก็ ต้องขอขมานะครับถ้าเป็นการลบหลู่ใดๆนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณสถานที่แห่งนี้นะครับผม จะเป็นคล้ายๆกับถ้ำนะครับผมแล้วก็ผนังด้านนี้ก็คือ ก่อด้วยอิฐบล็อกนะครับ ก็ฝั่งซ้ายมือของเรานะครับที่ผมเจอนะครับจะเป็น รูปปั้นนางกวักนะครับไม่รู้ว่า พระท่านมาเองหรือว่ามีคนเอามาแก้บนอะไรสักอย่างนะครับ จะเป็นถ้ำนะครับเห็นไหมทะลุฝั่งโน้นเลยนะครับ ก็ฝั่งด้านนี้ก็คือเป็น ชะง่อนหินนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น ภูผิวนะครับเห็นไหม อ๋อ เป็นก้อนหินแต่ว่าก้อนหินใหญ่จำนวนมากเลยนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ของ ที่เราพบเจอพระพุทธรูปนะครับ ก็จะ เหลือแค่ ร่องรอยนะครับ ของใต้เพิงถ้ำนะครับ ก็คือเวลาเรามองภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านบนก็เป็นหินนะครับ เห็นแถวนี้นะครับ เห็นว่าหิน อายุหลายพันปีแล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับ แต่ว่าสวยมากเลยนะข้างบนนะครับ เหมือนกับว่าพระท่านนะครับได้ต่อท่อ พี วี ซี นะครับ ลำเลียงน้ำจากข้างบนนะครับ มาให้ซึมลงไปด้านล่างหรือเปล่านะครับ เพื่อให้ลงมานี้นะครับ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ก็คือมันจะซึมลงเข้าหาตัวผนังถ้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจฝั่งด้านโน้นนะครับ ก็คือ เบื้องต้นก็คือไม่พบพระนะครับ เหลือแต่ เพียง ร่องรอยนะครับข้าวของเครื่องใช้นะครับ นะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ น่าจะเคยเป็น อาสนะหรือเปล่า เพราะว่ามีของมีร่องรอยนะครับ ของ ธูปเทียนนะครับ บริเวณนี้นะครับ มีแจกันนะครับ นี่ฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็นี่ครับ หินก้อนใหญ่มากเลยนะ ก็เขาว่านะครับ หินป่าเขาลูกนี้ทั้งหมดนะครับ จะเป็น หินที่มีอายุยาวนานมากนะครับ ก็คือ พื้นผิวเขามันจะเป็น ไม่เหมือนกับที่เราพบในบริเวณป่า ทั่วไปนะครับ อ๋อ ด้านล่างนะครับ จะเป็นนี่ไหม ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นหินนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นช่องทางเดินนะครับ ด้านล่างน่าจะไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็นี่ บริเวณนี้นะครับ ผมคิดว่านะครับ น่าจะ เคยมีสิ่งปลูกสร้างบริเวณนี้นะครับ เพราะว่ามีการทุบอิฐนะครับ ตัวเก่านะครับ คิดว่านะบริเวณนี้นะครับ น่าจะเคยเป็น ไอคล้ายๆกับศาลานะครับ ที่ตั้งของพระประธานองค์เมื่อสักครู่ที่เราเห็นฝั่งโน้นนะครับ นี่ครับ มีร่องรอยแล้วก็รู้สึกว่าจะทุบหมดแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ฝั่งนั้นนี่ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนจะมีศาลาบริเวณนี้นะครับ ก็นี่เห็นไหมครับ พระประธานน่าจะเคยประดิษฐานอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่ง ต้องบอกเลยนะครับว่า โอ้ ถ้ามาคนเดียวกลางคืนคือหลอนอยู่นะครับ ผมอ๋อคือ น่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับ เห็นไหม ก็มีป้ายด้วยนะครับ เป็นคติธรรมนะครับ วางเรียงเลยนะครับผม ฝั่งด้านนี้ก็คือจะเป็น เสื่อนะครับ แต่ก็น่าจะไม่ได้ใช้งานนานมากแล้วนะครับ นี่นะ แต่ว่าผมขนลุกก็คือบริเวณหินก้อนนี้นะครับ ที่มีพระอยู่นะครับ ก็คือ โอ้ใหญ่มากเลยนะครับ โอ้ บริเวณฝั่งด้านขวามือของเราก็จะเป็น หินอีกก้อนหนึ่งเหมือนกันนะโอ้ ทุกคนครับ รู้สึกว่ามีตู้ด้วยนะครับ บริเวณนี้นะครับ มีตู้ไม้นะครับ โอ้ โอ้นี่ครับ เป็นตู้ไม้นะครับผมนี่ มีหมอนมีตะกร้าด้วยนะครับ บริเวณนี้นะครับ อ๋อ วันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าอากาศก็ไม่ร้อนมากนะครับ พอเราขึ้นมาบริเวณสถานที่แห่งนี้ก็คือ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ลมพัดแรงมากเลยนะครับ ตั้งแต่ผมขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนล่างยังไม่ได้แรงขนาดนี้นะครับ แต่พอเรามาบริเวณนี้ก็คือ โอ้แรงมากเลยครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาสำรวจรอบๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ฝั่งด้านหลังของหินอีกก้อนนะครับ ก็มีคล้ายๆกับ โอ้น่าจะเคยเป็นกุฏิไม้นะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ ก็คือมีบันไดทางเดินเป็นไม้นะครับ ด้านนี้นะ นี่ครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ ผมคิดว่าพระท่านน่าจะสร้างเป็นกุฏิ ไม้นะครับ แต่ว่าน่าจะพังหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีทางเดินออกไปฝั่งด้านล่างนะครับ น่าจะเป็นที่ ปฏิบัติธรรมนะครับ ผ้าเหลืองพระแล้วก็มีมุ้งนะครับ ไม่รู้ทำไมนะครับ ถึง ถึงได้ล้างนะครับ เดี๋ยวผมจะ หาข้อมูลนะครับ มา คอมเมนต์ในใต้คลิปนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ เรื่องราวแบบนี้นะครับ ฝั่งด้านโน้นนะครับ ก็ที่เรามองไปเลยนะครับ ก็จะเป็น คล้ายๆกับหินก้อนใหญ่นะครับ ตั้งอยู่บนฐานนะครับของ ตัว หินนะครับ จะเป็นแกนบางๆนะครับ ผมเป็นหินตั้งนะครับ ก็ฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะเป็น รู้สึกว่าเป็นห้องน้ำหรือเปล่านะครับ อันนี้นะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอ้ นี่ครับ เป็นห้องน้ำนะครับ น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ บริเวณนี้นะครับ เห็นไหม โอ้ แล้วก็เป็นหินตั้งนะครับ ที่มีความแบบ ลองดูนะครับ ทุกคนลองคิดนะครับว่าสถานที่ก็คือเงียบสงบมากนะครับ แล้วก็เบื้องต้นก็คือ มีหินที่ ก้อนใหญ่นะครับ อยู่บริเวณจุดสูงสุดนะครับ แค่บริเวณข้างบนนะครับ ข้างล่างก็ไม่มีนะครับผม นี่เห็นไหมก็คือเป็นหินที่แกนเขาเล็กมากนะครับ โอ้ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็คือเป็นหินหมดเลยนะครับ แล้วก็ปกคลุมด้วยต้นไม้อีกทีหนึ่งนะครับ ผมว่าน่าจะเงียบสงบมากนะครับ แล้วก็พบร่องรอยฝั่งด้านนี้นะครับ รู้สึกว่าเคยเป็นกุฏิหรือเปล่านะครับ บริเวณนี้นะ แต่ว่าน่าจะพังหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเหลือแค่สังกะสีนะครับ ที่เป็น ด้านข้างของกุฏินะครับ ก็คือเรามองทะลุไปก็คือจะพบก้อนหินก้อนใหญ่อยู่ประมาณสัก สามสี่ก้อนนะครับ ก็ผมว่าน่าจะเป็นแค่ พระท่านนะครับ ขึ้นมาปฏิบัติธรรมเฉยๆ น่าจะเป็นพระธุดงค์นะครับ ตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นฝาบาทแล้วก็เป็นนี่ครับ ร่องรอยนะครับผม ของการมา ปฏิบัติธรรมนะครับ มาอยู่อาศัยบริเวณนี้นะครับ แต่ว่ามีนี่ครับ ก้อนหินคือมีความสวยงามของเขานะครับ เห็นไหมบริเวณรอบๆนะครับ โอ้แต่ว่าผมก็แอบหลอนๆอยู่นิดนึงนะครับขนลุกแล้วนะครับ เอาลมเงียบแล้วนะครับทุกคน โอ้ แล้วก็ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของ ตัวสถานที่แห่งนี้นะครับฝั่งด้านขวามือก็คือ มันจะมีหินตั้งตัวนี้นะครับ ที่ สูงกว่าเพื่อนนะครับ เป็นคล้ายๆกับเสาหินนะครับ เห็นไหม นะครับ เป็นช่องนะครับ เห็นไหมก็คือตั้งอยู่หินสองก้อนนะครับ นี่นะ อ๋อ สุดยอดก็คืออยู่บริเวณสูงแล้วนะครับ ที่ผมเดินขึ้นมานะครับ โอ้ แต่ว่าหินตัวนี้นะครับ หน้าตาคล้ายๆกับเป็นปากของ จระเข้เลยนะครับ นี่นะครับ ข้างบนนี้นะครับ ยื่นออกมานะครับ โอ้ สุดยอดมากเลยครับ ก็ บริเวณก็ไม่กว้างมากนักนะครับ ก็ จะมีแค่ ประมาณแค่รอบๆนี้นะครับ เป็นแค่ร่องรอยนะครับ แล้วก็ที่จุดไฮไลท์ก็คือน่าจะ ผมว่าพระด้านหลังตัวนี้นะครับ ที่เรา มาเมื่อสักครู่นะครับ น่าจะเป็น เขาเพิ่งย้ายมาประดิษฐาน ปกติน่าจะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ เพราะว่า มีร่องรอยการจุดธูปจุดเทียนอยู่บริเวณด้านหน้าของเรานะครับ เห็นไหม ก็จะเป็น ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ แล้วก็ความสวยงามของหินนะครับ โอ้ ก็โดยรวมแล้วผมว่าน่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็นะครับ วันนี้ผมก็ได้พามา ชมเป็น เดี๋ยวผมขอเรียกว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเก่านะครับ ที่ ไม่มีพระมา อยู่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ ก็น่าจะ ส่วนมากนะครับ บริเวณเทือกเขาภูพานนะครับ จะเป็นคล้ายๆกับว่ากรมป่าไม้นะครับ ของภูผายนนะครับ เขาน่าจะไม่ให้พระนะครับ หรือบุคคลภายนอกนะครับ ขึ้นมา ทำสิ่งปลูกสร้างนะครับ บริเวณป่าสงวนนะครับ ก็น่าจะได้ย้ายลงไปในวัด ในหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้นะครับ เป็นป่าสงวนนะครับ เป็นเทือกเขาภูพานนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ที่ชาวบ้านบอกว่านะครับ เป็นวัดร้างก็คือน่า น่าจะไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นแค่คำเรียกกันนะครับ ของชาวบ้านนะครับ ว่า วัดร้างวัดร้างอยู่เทิงภูเทิงภูนะครับ ภาษาอีสานเพิ่นสิฮ้องว่าวัดร้างอยู่เทิงภูนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ จะเป็นแค่สถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ของพระธุดงค์นะครับ เพราะว่าพระธุดงค์ท่านนะครับ น่าจะ ชอบปลีกวิเวกนะครับ อยู่กลางป่านะครับ ปฏิบัติธรรมนะครับ เพื่อฝึกสมาธินะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็ได้พามาชมจนครบหมดแล้วนะครับ ผม ผมก็จะขอตัวนะครับ น่าจะเดินทางกลับ ลงไปจากเขานะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ติดตามช่องเต้พาเที่ยวป่าให้ผมด้วยนะครับ ผม คลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปไหนนะครับ ฝากคนดูทุกคนนะครับผม ติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ ผมก็ผมก็วันหยุดปั๊บผมก็ไปถ่ายคลิปมาให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ได้รับชมนะครับผมถ้าชอบในสไตล์ของเต้พาเที่ยวป่าก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ